สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิม Garren Gamer ครับก็วันนี้เหมือนเดิมครับจะมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโจ๊กเกอร์ไม่ได้อมตะนะครับไม่ต้องเข้ามาด่าผมนะครับว่ามันอมตะข้อมูลมั่วมาจากไหนครับผมจะทดลองกันดูเลยนะครับกด skill 2ให้แรดปล่อยหมัดเพลิงมานะครับ ดูนะครับชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ชัดคงจะชัดแล้วนะครับทีนี้ไม่ต้องเข้ามาด่าผมว่าโง่ข้อมูลมั่วๆครับข้อมูลผมไม่มั่วแน่นอนครับข้อมูล skill ของผมทุกตัวครับถูกต้องทุกตัวนะครับที่ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้ก็ แรดก็เป็นพวกสร้างความเสียหายเว้นเองก็เห็นกันชัดนะครับเห็นกันชัดแล้วนะผมจะให้ดูอีกช็อตหนึ่งแล้วกัน ไปดูอีกช็อตกันเลยครับเรามาดูช็อตนี้เลยนะครับ ถามให้ดูแล้วกันเอานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอีกช็อตนะครับยืนยันแล้วนะครับมันไม่ได้ป้องกันเวทนะครับป้องกันให้กายภาพนะครับกายภาพก็พวกป้อมนะครับพวก skill กายภาพพวกนี้นะครับป้อมเป็นการโจมตีทางกายภาพนะครับจำไว้นะครับไม่ใช่การโจมตีในรูปแบบเวทนะครับ ป้อมมันยิงไม่เข้าหรอกตัวเนี้ย นี่ครับกายภาพเห็นไหมครับไม่เข้าเลยนะครับเห็นไหมครับ ป้องกันเป็นเวลา2วินาทีนะครับ พวกเวททำให้โจ๊กเกอร์ได้รับความเสียหายนั่นเอง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเป็นเพียงการชี้แจงเนี่ยนะครับว่าโจ๊กเกอร์ไม่ได้อมตะครับและก็ไม่ต้องเข้ามาด่าผมกันรัวๆเลยครับว่าข้อมูลมั่วครับมั่วชิบหายครับ แต่ผมก็ผิดเองนี่มีส่วนผิดอยู่นิดนึงครับไม่ได้ทดลองให้ดูครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เป็นเพียงการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ